27 เมษายน ปีพุทธศักราช 2566 ที่นี่ครับ Infinity อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ 6:10 น. 36 องศาเซลเซียส อากาศกำลังดีมากครับ วันนี้เป็นวันดีหลายๆอย่างสำหรับพวกเราชาว Infinity ครับ แปลงสาธิตของเราเข้าสู่วันที่ 21 แล้ว จากต้นที่ปรากฏต่อหน้าเราก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว สำหรับเราเองก็ภูมิใจแล้วครับ ส่วนบางคนที่เขาเคยทำมาสวยก็ยังไม่โอเคกับเราเท่าไหร่ แต่สำหรับเราก็คือโอเคมากครับ เพราะเรารู้ว่าเรามีอะไรบ้าง ทำยังไงบ้าง แต่สิ่งที่เราเริ่มได้เห็นเลยก็คือ เราได้ปรับปรุงดินครับ ปรับปรุงดิน เท่าที่ความรู้สึกของเราที่เราใช้มา แต่เราก็ยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่เราใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือยาอะไรต่างๆ แต่สิ่งที่เราทราบคือสิ่งเหล่านี้ไม่ประกอบด้วยสารที่มันเป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เท่าไหร่ เรียกว่าสารอินทรีย์ครับ อย่างที่สองก็คือเราได้ร่วมเป็น partner กับพัฒนาที่ดินจังหวัด โครงการของเกษตรอินทรีย์สุรินทร์เราได้เข้าร่วมโครงการครับ โดยอัตโนมัติ ต่อมาก็คือดินของเราครับ เราได้เขามาก็คือดินที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น มีหลายอย่างมากครับสำหรับการเริ่มทำอินทรีย์ของเรา พอเราได้คุยกับหน่วยงานหรือส่วนราชการหรือเอกชนอะไรต่างๆ ของคนในพื้นที่หรือมีความรับผิดชอบครับ สภาเกษตรของจังหวัดก็ดี หรือหน่วยงานอื่นๆที่เขาให้การสนับสนุนเกษตรอำเภอก็ดีก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับพวกเราได้หลายอย่างมาก สำหรับแนวความคิดของพวกเราก็คือปรับให้เป็นสถานที่ที่มีคุณค่ามากขึ้นครับ เป็น Real Estate สร้างมูลค่าของพื้นที่ของที่ดินและชุมชนรอบข้าง นะครับสิ่งที่เราได้ต่อมา ก็คือร้านค้า และระบบการตลาดซึ่งเรากำลังทำ เชื่อมโยงไปถึง กลไกของสังคมที่เรากำลัง พึ่งพาและอาศัยเขาอยู่ในส่วนหนึ่งก็คือ โซเชียลครับ เราทำเพจใน Facebook เราทำ ช่องให้คนติดตามใน YouTube วันนี้ครับ วันนี้เอง21 27 เมษายน ช่องของเราผ่าน กฎการสร้างรายได้ของ YouTube ครับ ใช้เวลาทำช่องอยู่ ประมาณสัก 10 เดือนครับ ทำจริงๆจังๆก็น่าจะประมาณสัก 5-6 เดือน หรือ7 เดือนได้ครับไม่เต็มที่ ก็ผ่าน แต่หลักๆที่เราใช้เดินเรื่อง ทำช่องของเราหรือเพจของเราอะไรต่างๆก็มาจากเขานี่แหละครับ นี่นะเป็นหลักๆเลย ก็คือดาวเรืองครับ เราตั้งเป็นตัวตั้งตัวตีในการเดินเรื่องเขาคือพระเอก ของเรื่องครับ ทั้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ Infinity ก็ดี ในช่องของเราก็ดีเพจของเราก็ดีมาจากเขา แต่ ถ้าเราดูคลิปใน ช่องทางต่างๆในการ เปิด สร้างรายได้ของ YouTube เราใช้เวลาแค่มันจะมีขั้นตอนที่เราเข้าไปทำ3ขั้นตอน แต่เราใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลาวันเดียวผ่านทุกอย่างเลย ผ่านทุกอย่างเร็วมากครับ ไม่รู้ว่าเพราะเราลงคลิปที่มัน ต่อเนื่องกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็อันนี้ยังไม่ทราบระบบอัลกอริทึมของ YouTube นะ แต่เราก็ผ่าน ได้อย่างเร็วมากครับ บางคนก็เป็นเดือน2เดือน3เดือนแต่เราใช้เวลาแค่วันเดียวนะ เป็น partner ของ YouTube ได้เลย นี่ครับสิ่งที่เราได้ เยอะมาก เยอะมากจริงๆ มันสำหรับเราเองนะครับ คนที่ ตั้งเป้าวางโครงการและเขียนรูปแบบไว้ เรารู้สึกว่า เราได้เยอะจากเขาครับ ดาวเรือง แต่พื้นฐานจริงๆก็คือเรื่องของ ทำเกษตรให้มันเป็นระบบอินทรีย์เนี่ยครับ ตรงนี้เราถือว่าเราได้เยอะมาก ได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มันสามารถเป็นพื้นฐานในการที่จะเชื่อมโยงระบบต่างๆให้มันเข้ากัน ระบบสังคม ระบบการเมือง ระบบศาสนา ระบบความเชื่อหรือ อะไรต่างๆ มันเริ่มต้นจาก นี่จริงๆ เพราะว่า อินทรีย์มันก็เหมือนพื้นฐานแห่งการ หาอยู่หากิน ความเป็นอยู่พื้นฐานจริงๆครับ แต่ในอีกลักษณะหนึ่งมันก็ขัดกันกับ สังคม ที่กำลัง เดินไปอย่างรวดเร็ว มันขัดกันอยู่ ฉะนั้นเหมือน เราทำอินทรีย์ก็เหมือน เรา ถอยห่างออกจากสังคมซึ่งกำลังเป็นไป อยู่เหมือนกัน มันเป็นระบบเนาะ ความเป็นจริงของ โลกที่มันกำลังเดินไป ไม่มีอะไรขัดได้ แต่เราจะมองเห็น ความเป็นจริงของการใช้ชีวิตที่มันเสถียรและมีคุณภาพ นั้นได้อย่างไร ถ้าเรายัง ไม่หยุดแล้วก็มองให้เห็น ความเป็นจริงของชีวิต อินทรีย์นี่แหละ บางทีเราก็ศึกษาธรรมะ บวชเรียนเขียนอ่าน สนทนาธรรมะ หรือทำงานให้ศาสนาโดยตรงเลย แต่บางครั้งมันก็ยัง เข้าไม่ถึงบทแห่งความ สงบ เพราะบางครั้งมันก็เป็นแค่ ความคิด ความเห็น การพูดคุย แล้วก็ความรู้เท่านั้น แต่มันยังไม่ได้ สัมผัสกับ สิ่งที่มันเป็นชีวิตจริงๆ แต่พอมา ได้ทำ เกษตรอินทรีย์เท่านั้นแหละ มันได้ เรียนรู้จริงๆครับได้ใช้ชีวิตจริงๆได้ อะไรที่มันเป็นจริงๆจริงๆอริยสัจที่มันปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเราเห็นแล้วก็ พิจารณาได้ความรู้ไป แต่ส่วนมากมันจะแสดงผลออกมา ให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยครับ แต่ถ้าอย่างเรานั่งปฏิบัติธรรมนั่งกรรมฐานหรือ ฟังธรรมะหรืออะไรมัน เข้าใจอีกลักษณะหนึ่งแต่นี่คือ มันเป็นลักษณะที่เรา เข้าถึงได้จริงๆ ความคิดความเห็นความรู้อะไรต่างๆมัน กลั่นกรอง ประมวลผล อยู่ในตัวทั้งหมด สายตาและปัญญาที่อยู่ข้างในแสงสว่างอะไรต่างๆ มัน จะคำนวณและแสดงผลของมันเอง โดยอัตโนมัติ สิ่งที่เราพยายาม ชักจูงให้ อยากจะให้คนทำ เพราะมันมีประโยชน์จริงๆอย่างอินทรีย์เนี่ยครับ ยากมากนะครับ แต่พอเราลงมือทำแล้วก็ทำจริงๆจังๆ ก็เหมือนว่าสิ่งรอบข้างของเรา มันก็เริ่มที่จะ เป็นไปตามแล้ว ได้ความรู้ทุกวันนะครับได้ความรู้ทุกช็อต ถ้าเราเริ่มมองเห็น เริ่มเข้าใจแล้วก็ นำมาใช้ให้ถูกต้อง ตามวิธีแต่ก่อนก็มีแต่พูดพูดพูดครับเดินสายอบรมเดินสาย คุยกับหน่วยงานต่างๆแล้วก็นำความรู้ แนวความคิดขององค์กรหรือ บุคคลต่างๆมาแชร์มาเขาก็โอเคนะครับแต่ก็เหมือนเดิม แต่พอมันลงมือทำจริงๆแล้วสิ่งต่างๆที่ เราเคยพูดเคยอะไรไว้นะ มันกลับไม่ต้องพูดอะไรมากมายเลยมันแสดงผลให้เขาต้อง ยอมรับทำตามหรือไม่ทำตามเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันแสดงออกมาทันทีครับ เหมือนแค่เราเข้าใจกระบวนการนะครับ อย่างนี้ครับแรกๆก็คือระบบน้ำ ทำใหม่ๆวัน2วัน3วันก็เราก็ยังไม่เข้าใจก็คิดว่า ไม่โอเคที่จริงเขาก็โอเค ปรับเปลี่ยนหน่อย ใช้ให้มันตรงกับคุณลักษณะของเขาหน่อย มันก็ได้อยู่นะครับได้หมด แต่ที่เรา เรียนรู้และเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นก็คือ ส่วนมากเราจะยึดหลักที่ว่า ยอมรับความจริง แล้วก็ใช้ทุกอย่าง ที่มีอยู่นะ จะเน้นตรงนี้มาก ไม่ใช่ว่า เราไม่มีเงินหรือไม่มีอะไรแล้วเราจะ ตั้งใจที่จะไม่ใช้ไม่ทำอะไรเลย แต่ของเราก็คือมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ เอาเท่าที่มี หาได้ อย่างร้านค้าที่เห็นก็เป็นแค่ยูคาสังกะสีเก่าไม้เก่าๆแต่ถ้ามีใครให้ทุนให้อะไรมาเราก็เอานะครับแต่มันไม่มี เราก็ตามสภาพแล้วครับมีเท่าไหร่ก็ใช้ตามสภาพ ตามความเป็นจริงของ ที่เราเป็นที่เรามีที่เราอยู่ แค่นั้นแหละครับ มันก็เลย พอทำไปทำมามันก็เลยทำให้เรา ปรับสภาพเข้ากับสิ่งที่มันมีอยู่สามารถดัดแปลงนำมาใช้ได้จริงๆครับ ยอมรับโดยอัตโนมัติ อากาศวันนี้ก็ สดใสนะครับ สดใสอยู่เช้าๆ แต่อากาศอย่างนี้ ตกตอนกลางวันมาก็คงจะร้อนอยู่แล้ว จะร้อนอยู่ ดูเขาก็สดชื่นนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็รับหมอกรับอะไร แต่ตามความรู้สึกว่าวันนี้ก็จะ โอเคขึ้นมากนะครับดูต้นก็อันนี้ความรู้สึกของเรานะครับ แต่ถ้ากลับไปดูคลิปเพราะว่าส่วนมากเราถ้ามีเวลาเราก็อัปเดตทุกวันอยู่แล้ว กลับไปดูคลิปเขาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่รู้สึกว่าวันนี้เขาจะโดยเฉพาะแถวนี้นะครับ เขาจะสวยแล้วก็โตขึ้นมาก ถ้าให้เรา ดูแล้วก็ผมคิดว่าแปลงนี้ แถวนี้ที่เขาสวยเพราะว่าระบบน้ำเนี่ย ระบบน้ำที่เขาฉีดขึ้นมา ถึงบางทีมันอาจจะไม่ โดนต้นเท่าไหร่โดนรากเท่าไหร่ถึงมันจะ เลยผ่านมาออกมาข้างนอกเพราะมันฉีดแรง แต่ผมว่า มันน่าจะเป็นลักษณะของการได้ ล้างใบด้วย ดึงออกซิเจนในอากาศ มาใช้ด้วยทำให้ระบบโดยรวมรอบๆข้างๆนะครับ เขา ดีขึ้นด้วยครับ ดีขึ้นด้วยเลยทำให้ความสดชื่นหรือ บรรยากาศโดยรวม บรรยากาศสัมผัส เขาดีครับ มาได้ความรู้ทั้งหมดแล้วครับนี่ครับดู ถึงแม้เขาจะเป็นหัวร่องแล้วมีน้ำเยอะแต่เนี่ยครับ พื้นตรงนี้เขาจะสูง พื้นตรงกลางทำให้น้ำไม่ขังครับพอน้ำไม่ขังมันก็แห้ง ถึงแม้จะมีน้ำเยอะข้างในเขาก็ระบบก็ระบายได้ดี แต่ลักษณะอย่างร่องนี้ก็คือน้ำจะขัง ดูลักษณะต้นครับน้ำขัง ข้างในร่องก็ ในแปลงก็ระบายได้ยาก ทำให้ แฉะครับ พื้นมันแฉะข้างในก็น้ำไม่ระบายก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่ ดูร่องนั้นนะ อีกตัวอย่าง นี่นะเปรียบเทียบ นี้แปลงที่3จะมีน้ำขังเห็นไหมครับ แต่เราข้ามมาร่องมาปุ๊บเห็นไหมครับตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้น้ำไม่ขัง พื้นสูงขึ้นหน่อยดูต้นครับ เหล่านี้ทั้งหมดคือองค์ความรู้ที่เราได้จากประสบการณ์จริงๆครับ บางครั้งในตำราก็ไม่มี เราได้จากประสบการณ์นะ เรื่องการระบายเรื่อง นี่ครับ ข้างๆ ที่มีน้ำขังเขาก็จะไม่ค่อยโตหรอกครับน้ำก็จะไหลลงมาขังตรงนี้ ฉะนั้นการปรับพื้นที่ให้ดีก็เลย สำคัญต่อเรามาก เราก็เลย นี่ครับ จะปรับพื้นที่ที่ไหนที่มันเป็นแอ่งเป็นร่อง ให้มันมีพื้นที่เสมอ เพราะรอบต่อไปเราก็คิดว่าจะปลูกต่อไปเลยนะครับ กำลังศึกษาหาอยู่ว่า อะไรที่เขาทำให้มันปลูกต่อได้ครับ เราก็จะเริ่มมาใช้ครับ เพราะว่าเรา ไม่อยากไถนะครับ ไม่อยากไถ อยากใช้พื้นที่ตรงนี้ไปเลย มันจะได้ ตัดค่าใช้จ่ายเรื่องของพวกรถไถพวกอะไรออกไปเลย ใช้ระบบมือ จะทำให้มันง่ายขึ้นแหละครับ แต่ก็เป็น จุดที่เริ่มแห่งความคิดเท่านั้นแหละ เมื่อวานก็มีคนที่เขามีความรู้ก็ได้คุยกันเขาบอกว่า ระบบน้ำหยด โอเคกว่าตรงเป้าแล้วก็ ควบคุมระบบน้ำได้ดีกว่า แต่ถ้ามาพิจารณาจากแปลงเมื่อกี้ที่เราดูก็มันคนละอย่างนะครับ ถ้าระบบน้ำเราเพียงพอร่องเราไม่ยาวเกิน ระบบปั๊มน้ำที่มันโอเค สายยางเราโอเค พื้นที่มันเสมอ ระบบนี้ก็อาจจะดีกว่า ในบางอย่างนะครับ ในบางอย่างอาจจะดีกว่า แล้วแต่ มองดูว่าลักษณะ ของแต่ละพื้นที่มากกว่า ของแต่ละพื้นที่มากกว่า ฉะนั้นโมเดลหรือสิ่งที่เรากำลังทำเป็นแปลงสาธิต มันจึงเป็นแบบอย่างให้ทุกคนได้ศึกษาเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ให้เขามาลอกเลียนแบบ แปลงสาธิตที่เราทำก็คืออยากให้ทุกคน มองเห็นสิ่งที่มัน จะเป็นไปได้ และนำไปปรับใช้ในพื้นที่ ของเขาได้ เกิดแรงบันดาลใจหรือแนวความคิดที่จะ ทำ เพราะว่าเราเองก็ ไม่มีความรู้เรื่องเกษตร เท่าไหร่เลยอาจจะพูดว่าไม่มีเลย แต่เราก็อาศัยสิ่ง ต่างๆ รวบรวมความคิด ความเห็นของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ากันแล้วก็ นำมา ถ่ายทอด ให้มันเป็นแนวทางที่ มันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ หลายๆคนด้วยนะครับ นี่คือวันที่คิดว่าดีอีกวันหนึ่งของเราครับที่ Infinity มีหลายๆอย่างที่เรา คาดไว้แล้วก็ เริ่มจะแสดงผลออกมาให้เราเห็นแล้วครับ ถ้าเรายังคง มีปณิธานหรือความตั้งใจ โดยไม่หวั่นไหวสิ่งที่ มัน รุมเราเข้ามา ผมว่าก็คงจะ ไปได้เรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราวางไว้ เพราะ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงแล้วก็เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ส่วนมากเราก็จะอดที่จะไหลไปตาม สังคมหรือสิ่งรอบข้างไม่ได้
ทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์
นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ Infinity ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ เจอกันในอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ